กลับมารับชมข่าวในช่วงของอาเซียนนิวกันนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงานกิจกรรมปั่นจักรยานคล้องย่ามไหว้พระเก้าวัดสองแผ่นดิน เชื่อมความสัมพันธไมตรีบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมา นายสมชัยหัตยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา จัดประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกิจกรรมปั่นจักรยานคล้องย่ามไหว้พระเก้าวัดสองแผ่นดิน เชื่อมสัมพันธไมตรีบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมา ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม 2558 ที่จะถึงนี้ ณ สนามกีฬาศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยจะมีการปั่นจักรยานข้ามแดนไหว้พระเก้าวัดสองแผ่นดิน ข้ามแม่น้ำเมยทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ไปยังจังหวัดเมียวดี เพื่อไหว้พระสี่วัดที่จังหวัดเมียวดี และกลับมาไหว้พระห้าวัดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับวัตถุมงคลและด้ายมงคล9สีมณี9วัด ปลุกเสกจากเกจิดังสองแผ่นดิน พร้อมรับใบประกาศนียบัตร โดยกิจกรรมการปั่นจักรยานข้ามชาติดังกล่าวจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสานสัมพันธไมตรีบ้านพี่เมืองน้องไทยเมียนมา เพื่อร่วมสืบสานพุทธศาสนาไหว้พระเก้าวัดสองแผ่นดิน และร่วมออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพอีกครั้ง ยังเป็นการเปิดประตูประชาคมอาเซียน ASEAN Economic Community AEC บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจบนถนนสายตะวันออกตะวันตก East West Economic Corridor EWEC ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามและสมัครได้ที่สำนักงานจังหวัดตาก โทร 055513160 สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก โทร 055514729 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โทร 055532263 และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก โทร 055514341 ได้ทุกวันเวลาราชการ
ชาติไทย
นะครับมาเพื่อจะ